มอบให้เลย
มอบให้เลยชุดนี้ของอาจารย์
ธงธงกับ
ธงกับพยุไล
ถ้าอยู่ไหล这个师傅
สามแสนห้า
OK 三千三十五万哈，三十五万
พิเศษสุดไม่มีแล้ว
OK special OK 谁捐谁要捐的话，联络我P M 来
ใครอยากได้สามแสนห้า
ติดต่อมาติดต่อผมมาโอเคติดต่อมาเดี๋ยว这个就是
เอามาติดต่อที่ไว้ องค์นี้เลย
OK 这一尊跟这个令旗
ใช่
灵机
power เลย
灵机power OK so 可以 P M 给我要面哦，โอ้
แล้วข้างล่างก็มีองค์คง
ของดีเยอะ
power power ใช่อันนี้อาจารย์แนวเองเลย
เออ ได้ได้โอเคสาธุสาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอบารมีองค์พระยุไลข้าพเจ้านายนงศักดิ์พระนิจแท้ผู้ดำเนินการก่อสร้างศาลนาคราชขอศิษยานุศิษย์ประเทศมาเลเซียชุดนี้ใครอยากได้เป็นเจ้าของทั้งธงที่อยู่กับตัวอาจารย์แห้วพร้อมด้วยองค์พระยุไลองค์นี้องค์ที่สิบเก้าก็ขอใครได้ไปแล้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกิจการร่ำรวยรุ่งเรืองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านลิงกิตและกิจการรุ่งเรืองเป็นแสนแสนล้านและขออำนาจครูบาอาจารย์ทั้งหลายทรงประทานพรแล้วสำเร็จด้วยบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ของเทพเทวารักษ์ส่งผลดลบันดาลประทานพรให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จสา
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้เขียนไว้จองแล้ว
มีมีแต่มาเลเหรอ
สิงคโปร์ด้วย
สิงคโปร์ด้วยดิ
สิงคโปร์
มีจีนฮ่องกง
จีนฮ่องกงเกาหลีไต้หวันศิษยานุศิษย์จันทร์แห้วพร้อมด้วยเวียดนามแล้วก็
อืม เวียดนามด้วยเออ
เวียดนามเอ่อกัมพูชา
กัมพูชาด้วย
นะกัมพูชาก็เยอะนะเอ่อแล้วก็อินโดนีเซีย
ชุดยืดหลวงพ่อ อินโดด้วย
เอินดิวฟิลิปปินส์
เดี๋ยวตอนนี้มีบรูไน
บรูไนบรูไนอีกครับบรูไนนะ
เออเดี๋ยว ถ้าเปิดประเทศแล้วเดี๋ยวผม
ฟังแน่นอน
เห็นแล้วต้องไปบรูไนเลย
โอเคใครอยากได้ด่วนเลยนะ
เนาะ โอเค 要就快啊
ชุดนี้พร้อมธงแต่ถ้าธรรมดาไม่มีธงอันนี้ธงนี้อาจารย์ทำพิธีมาหลายวันละ
อ๋อโอเค 师傅讲平平时还没有给那个旗的，这个旗อันนี้
ทำพิธีตั้งแต่ งานประจำปีแล้ว ตั้งแต่สิบธันวา
อันนี้
สิบธันวา
สุดท้าย了สิบธันวาวันนั้นนะ
อ่าใช่
ที่ผ่านมาใช่ไหมปลุกปลุกเสกโอเค
อ่าใช่อาจารย์โอเคนะ
thank you 谢谢
โอเคครับนี่ก็
谢谢。